สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนครับ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า มือนี้มีภารกิจตอนเช้าๆครับพี่น้อง จับกุ้งอีกแล้วครับ ตอนนี้ปิดบ่อ เอาออกเบิดเลยครับ ดูดนงดูดน้ำออก เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับ วิธีการจับวิธีเอากุ้งขึ้นว่ามันเป็นจังไดเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ พี่น้อง เครื่องดูดน้ำ เอากุ้งออกเบิดเลยครับ ดูดจนแห้ง ทีมหลากเพิ่นกำลังไปหลากพี่น้องพูนอยู่พูน เดี๋ยวเราถ้ารุ่นถ้าชมน้ำกันนะครับ ขนกุ้งเราก็เตรียมพร้อมแล้วครับ พี่น้อง อันนี้ก็พร้อมกินแล้วนี่
พร้อมยำ
เขาสีใส่รถขนสองคันนะครับ คันนี้คันหนึ่งแล้ว รถปิกอัพอีกคันหนึ่ง ใส่เครื่องดูดสิบนิ้ว แปดนิ้วหกนิ้ว สองตัวหกนิ้วสองตัวสิบนิ้วตัวหนึ่งครับ ใส่สายผ้าใบไปพูนครับ มื้อนี้กุ้งของเฮา ใส่อยู่ประมาณ สิบแปดตัวต่อกิโลพี่น้อง ได้ราคาแล้วก็ต้องเอาออกครับ ลากอ้วนมากใกล้สิฮอดฟังแล้วพี่น้อง โอ้ทีมลากเพิ่น มาสิบกว่าคนครับมื้อนี้ มาฮอดแล้วพี่น้อง
บ่อกุ้งไร่นะ หกตันฟอ
ไหลกุ้งมาแล้วพี่น้อง ได้จักน้อยก็สิได้เห็นกุ้งแล้วครับ กำลังตอนกุ้งเข้ามาแล้วครับ กุ้งมาแล้วพี่น้อง เบิ่ง โดดยุบยับยุบยับอยู่ครับ
ไอซีพีเมื่อวานจับสิบเจ็ดตัว คัดทีตัวเลยอะคัดพลิกไปพลิกมาทีตัวทีตัว บ้า
กุ้งงามๆครับพี่น้องเบิ่งครับ
ต้องมาสามสิบคนเล่นถึงได้คัดทีละตัว
มาแล้ว เต็มอวนจูลูครับ
มานี่
กุ้งขึ้นแล้วพี่น้อง บาทนี้ เที่ยวแรกครับ
ยอมอ่านเกินยอมเกินยอมโอ้
กุ้งตัวงามๆครับพี่น้องสิบแปดตัวต่อกิโลครับ
เอาด้วยหลักฐานเนี่ยขึ้นศาลนะ
ไม่ยอมคืนนี้
อืม
ดีไม่ดีศาลไล่ออกอ่ะ
ไล่ออกจากศาล
มันใช่จริงๆ
ใกล้สิเต็มรถแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ออกเดินทางครับ
จามขึ้นอะไรผมอ่ะ
เที่ยวแรกออกเดินทางแล้วครับพี่น้องเต็มแล้วออกไปแล้วครับเที่ยวแรก ควร ไปแล้วครับ เที่ยวที่สองถอยมาแล้วครับเทียบทาสิเอากุ้งขึ้นพี่น้อง
ตรงมาตรง
เที่ยวที่สองเต็มคันจูลูครับพี่น้องประมาณ หกร้อยเจ็ดร้อยโลครับ กุ้งตัวงามๆตัวใหญ่ๆพี่น้อง ตัวบิ๊กๆเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่งามๆครับ พร้อมออกเดินทางพี่น้อง ไป เลย เที่ยวที่สี่ไปแล้วพี่น้อง วนเที่ยวแรกเบิดแล้วครับพี่น้อง กำลังเริ่มลากเที่ยวที่สองครับ บัดนี้สิลากเต็มบ่อพี่น้อง วังหันลากเครื่องบ่อบัดนี้สิลากเต็มบ่อเลยครับเที่ยวที่สอง กำลังปรึกษากันอยู่ว่าสิไปทางใดดี
โอ้ย หาว่าวันนั้น
ไล่กุ้งมาแล้วครับอ้วนสอง น่าสิเอามาเบิดครับ ติดหน่อยๆ เพราะว่ากุ้งน่าสิใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องต้องรอน้ำแห้งครับ
พูดได้ ก็ดุเลน
กุ้งหลายอยู่ครับพี่น้อง ว่าแต่หน่อยๆ
เป็นไปได้อะไรเมื่อวานแกยังบอกเลยตันห้าได้ไหมอยู่เมื่อวานอยู่
ตอนมาแล้วก็สิตักขึ้นรถแล้วพี่น้อง ตักขึ้นรถแล้วครับบาทนี่ ก็ไปเทขึ้นรถแล้วกวนสองเที่ยวแรกครับ สิได้สองประมาณสองเที่ยวนี่แหละครับ สองเที่ยวขั้นรถ ประมาณตันกว่าๆ น้ำแห้งแล้วพี่น้อง เหลือน้อยหนึ่งเดี๋ยวก็สิจบงานแล้วครับ กำลังทีมงานกำลังย่างเก็บกุ้งอยู่ทีมงานหลาก ถือกระสอบเพื่อระบายเก็บกุ้งมันข่างถ้ามันมาลงน้ำน้ำครับ
โอ้โหแดงจมูกเลยกระโดนทำอะไรมาเนี่ย
สาดโคลีนมาครับ
กระโดดผมยังไม่เอาไอ้นั่นไปพันเลย สาดก่อนนี้ผมไปพันไม่กัดผมเลย
กุ้งยังลอยเต็มอยู่พี่น้อง
สาดไปโง่ไอ้คนสาดคอลิ้นก็ไหวจริง
นี่ครับ ยังหลายอยู่พี่น้อง เต็มเป็นพืชเลยครับ มาสิเหลืออีกสี่ห้าร้อยโลครับพี่น้อง ไล่กุ้งอีกก้อนพี่น้อง
ถึงก็ไป ถึงถอยหลัง
กุ้งยังอยู่ในอวนหลายครับเดี๋ยวสิไล่เอาขึ้นรถอีกก้อน เที่ยวหนึ่ง ได้อยู่สองร้อย สองร้อยโล
อ่ะให้พันหนึ่ง
ฮะ
ให้พันหนึ่ง
สองร้อยโล
อ๋อ
ได้อยู่
พูดให้มันจบจบดิ
<laughs>
เออ
นี่ครับ มันบนลงไปนำน้ำ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม